รายได้ สองหมื่น ขึ้นไปหา Civic FC อยู่มาจัดได้เลยนะครับ วันนี้มีมาให้รับชมถึง สอง รุ่นเลยนะครับ ตัวท็อปราคาประหยัดนะครับ กับตัวรองท็อปเลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะฮะใครที่มองหาอยู่นะครับ มาดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เต้เพชรยนต์นะฮะแล้วก็เจอผมที่ไรนะครับ อยู่กับ Honda อีกแล้ว วันนี้ผมหยิบมาให้ดูถึง สอง รุ่นเลยนะครับ เป็น Honda Civic FC ตัวท็อปนะครับ ด้านซ้ายมือของผม แล้วก็ตัวรองท็อปด้านขวามือเลขไมล์ เก้าหมื่น โลด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่สาขา หนึ่ง กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง นะครับ ใครมาไม่ถูกก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่คอยแจ้งบอกทางให้นะครับ หรือว่า add มาที่ ไลน์ ก็ได้ เดี๋ยวส่ง location ให้นะครับ เดินทางมาไม่ยากสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมรายละเอียด สอง คันด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมนิดนึงเป็นกำลังใจให้ผมด้วย คลิปหน้าคลิปต่อไปผมจะมี Honda มารีวิวให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับอ่ะมาเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้มาดู สอง คันนี้ก่อน ขออนุญาตพาวนสักหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ Honda Civic นะครับ FC ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ หลังๆเนี่ยเรทผ่อนเริ่มไม่แรงมากแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้ที่ผมหยิบมา สอง คันเนี่ยมีผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้จะเป็นตัวท็อปเนาะแล้วก็อีกหนึ่งคันจะเป็นตัวรองนะครับก็วันนี้มีมาให้เลือก สอง รุ่นสำหรับใครที่มีงบประมาณมากหน่อยหรือว่าซีเรียสเรื่องออปชั่นผมจะแนะนำเป็นตัวท็อปแต่ถ้าใครอยากผ่อนสบายออปชั่นไม่เป็นไรเลยนะครับก็เป็นตัวรองได้ถือว่าเป็นรุ่นประหยัดกันแล้วกันเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมารีวิวให้พี่ๆดูด้วยว่าระหว่างตัวรองกับตัวท็อปนะครับใครที่ลังเลอยู่นะฮะมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับก็ลองไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมาของตัวท็อปเนี่ยพี่ๆได้ใช้งานหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวรุ่นประหยัดก่อนเลยก็แล้วกันนะครับคันนี้เป็น Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด เป็นรุ่น E นะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์คันนี้เนี่ยเด็ดมากเลย เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับกับเรทผ่อนของเขาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญานะครับรายได้เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปพี่ๆออกรถคนเดียวจบได้เลยคันนี้นะฮะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะสำหรับ FC หนึ่งจุดแปด รุ่น E คันนี้ปี สิบเก้า ด้านหน้านะครับให้มาครบแล้วแหละนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ให้มาแล้วนะครับแล้วก็ตัวโครมเนี่ยให้พี่ดูนิดนึงนะครับใสๆไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีละอองน้ำนะครับโครมหน้าโครมเดิม สิ่งที่หายไป ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้สำหรับตัวรุ่นประหยัดนะครับใครไม่ได้ซีเรียสหรือจะไปติดตั้งเพิ่มได้เลยผมแนะนำนะครับแล้วก็สามเหลี่ยมคมตัวรถด้านข้างนะฮะสวยงามชัดเจนตัวรถเนี่ยผมรับประกันให้ในเรื่องของโครงสร้างนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีไม่มีแน่นอนหากไปตรวจพบตรวจเจอนะครับยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับอย่างต่อไปนะครับสิ่งที่แตกต่างคันนี้ตัว E นะครับล้อจะได้มาเป็น two-tone ปัดหน้าเงาแม็กขอบ สิบหก นะครับตัวล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดรอยขูดเลยนะครับแล้วก็ได้มาเป็นดิสเบรกนะฮะตรงนี้ได้เป็นดิสเบรกแล้ว เส้นสันเหลี่ยมคมสวยงามนะครับมือเปิดจะมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะพี่นะสำหรับตัวรุ่นประหยัดตัว E มือเปิดมีปุ่ม Smart Entry มาให้นี่ Fitment ต่างๆ สวยงามดิสเบรกได้มาสี่ล้อเรียบร้อย แล้วก็ไฟท้ายนะครับ มาเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นตัวรองหรือว่าตัวท็อป ไฟท้ายแบบเดียวกันนะครับ เป็นตัว C แบบนี้สวยๆนะครับ กล้องถอยเขาให้มานะครับแม้ว่าจะเป็นตัวรุ่นประหยัดก็มีกล้องถอยมา เซ็นเซอร์กะระยะให้มานะครับสำหรับ Civic FC ทั้ง สอง คันนี้ที่ผมพาพี่ๆมาดูนะครับ เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมไปเป็นรุ่น เอฟ อี นะครับ ก็ด้านหลังสังเกตง่ายๆ จะมีโครเมียมที่ด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ผ่อน แปดพันเก้าร้อย นะฮะ ใครอยากผ่อนสบายอยากได้รถไมล์น้อยมาหาผมได้เลยนะครับ ด้านท้ายช่องเก็บสัมภาระก็กว้างใหญ่อยู่แล้วตามสไตล์ Civic FC แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับ รอยเชื่อมรอยต่อรอยสปอตต่างๆ ชัดเจน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้มาขับกลับบ้านไปได้เลยนะครับ ผ่อน แปดพันเก้าร้อย เท่านั้นเอง ฝาท้ายฝาเดิมนะครับ ไม่มีแกะนะ หัวน็อตเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงด้วยอ่ะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ทั้งสองคันในเรื่องโครงสร้างผมการันตีให้อยู่แล้วนะครับ ใครอยู่ไม่ไกลมากผมแนะนำว่าให้มา เพราะว่าถ้ามาเนี่ยพี่ๆจะได้มาดูตัวจริงได้มาทดลองขับด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหานะครับ ต่างจังหวัดก็ติดต่อเข้ามาได้ ผมมีบริการเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ได้ เซ็นได้หมด ด้านหลังมาดูนิดนึงสำหรับตัวรุ่นประหยัด หนึ่งจุดแปด รุ่น E คันนี้ ผ่อนสบาย แปดพันเก้าร้อย ภายในมาเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำสะอาดสะอ้าน นั่งสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันด้านหน้าเนี่ยถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะ เป็นตัวประหยัดก็จริง กล้องถอยเขามีมาให้นะครับ แอร์ออโต้ให้มา เบรกมือไฟฟ้าให้มา Econ Mode เบรกมือที่เป็นเบรกโฮก็ให้มานะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้าตัวม่านวัดเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นดีไซน์เฉพาะตัวรุ่น E นะครับ จะไม่ใช่หน้าจอดิจิตอล ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากได้รถ Civic FC แบบประหยัดงบนิดนึงเนี่ย ออปชั่นประมาณนี้ ถ้าพี่ๆมองว่าโอเคและเพียงพอต่อการใช้งานและ ผมก็มองว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน กับ Civic FC หนึ่งจุดแปด รุ่น E คันนี้ปี สิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น นะครับ ผ่อน แปดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญา ใครอยากได้รุ่นประหยัดโทรมาได้เลยสำหรับคันนี้มีเพียงแค่คันเดียวนะฮะ ต่อมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูคันที่ออปชันเรียกได้ว่าจัดเต็มก็แล้วกัน ใครที่ซีเรียสอยากได้ออปชันอยากได้ตัวจบ ซื้อไปอยากแบบนอนหลับนะฮะ ไม่คิดเยอะคันนี้เลยนะฮะ ถ้าซื้อเงินสดคันเมื่อสักครู่นี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม พี่ๆเพิ่มงบมาอีก สามหมื่น บาทนะครับ คันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ ปี สิบเก้า ตัวเดียวกันเลย สีเดียวกันด้วย คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาถ้าผ่อน เก้าพันห้าร้อย เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานนะฮะ ที่เหลือด้านหน้าเหมือนกันบอดี้เดียวกันช่วงล่างเดียวกันนะครับ ได้ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมมาอย่างแรกนะครับ ถัดมาอย่างที่สองนะฮะ ตัวล้อ พี่ๆจะได้เป็นล้อดำเรียบร้อย แม็กขอบ สิบหก เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมาเป็นล้อดำแบบนี้ดิสเบรกเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง อย่างที่ สาม ได้เพิ่มเติมมา Honda Lane Watch นะฮะ ตัว Honda Lane Watch ตัวนี้ติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงานมีเฉพาะตัวรุ่น อี แอล เท่านั้นนะครับ เพิ่มเงินมาอีก สามหมื่น มือเปิดได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ด้านท้าย ไม่ได้ต่างเลยนะฮะสำหรับด้านท้ายเหมือนกันเลย ด้านหน้ากับด้านข้างก็ต่างกัน สาม อย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูช่องเก็บสัมภาระเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย นี่ประมาณนี้ เผื่อใครตัดสินใจอยู่เนาะว่าจะเอาตัวรุ่น E หรือเอา อี แอล ดีนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมพาดูว่าแตกต่างอะไรกันบ้าง พี่ๆจะได้ตัดสินใจได้นะครับสำหรับด้านท้ายไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ เหมือนกันทุกประการ เดี๋ยวพาดูด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยแตกต่างแน่นอนนะครับ พี่ๆจะได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากได้เบาะหนัง ก็ต้องเป็นตัว อี แอล นี่แหละนะฮะ ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ อ่า ได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้ว พวงมาลัยก็หุ้มหนังมานะครับ เรียกได้ว่าวัสดุต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าตัว E นะครับ ใครที่อยากได้ออปชั่น ผมมองว่า อี แอล เนี่ยตัวจบแน่นอน ผ่อน เก้าพันห้าร้อย นะครับสำหรับตัว อี แอล ก็ถ้าพูดถึงตัว E เมื่อกี้เนาะผ่อน แปดพันเก้าร้อย พี่ๆเพิ่มเรทผ่อนมาอีก หกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ดูดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วด้วย อย่างที่ผมบอกตัวนี้เรียกว่าตัวจบนะฮะนอนหลับแน่นอนได้คันนี้ไปนะครับ ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลพวงมาลัยหุ้มหนังมานะครับแบบนี้มี cruise control มาให้ก็เป็นแบบ multifunction นะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างไปอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหน้าจอนั่นเองนะฮะตัวนี้มาเป็นหน้าจอแบบ touch screen เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว E เนี่ยหน้าจอยังไม่ touch screen นะครับจะมีให้กล้องถอยเฉยๆแต่คันนี้มาพร้อมกับกล้องถอย ที่สัมผัสได้ตรงนี้ สัมผัสได้ นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ Honda Lane Watch นะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีภาพในมุมอับนะครับแสดงขึ้นมาแบบนี้ นะฮะ ก็ผมมองว่าเพิ่มมาอีก สามหมื่น บาทออปชันที่ได้มาประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนี่คอนโซลด้านหน้าตรงกลางเหมือนกันเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้มาเหมือนกับตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ประมาณนี้ rate ผ่อนต่างกันอยู่ประมาณหกร้อยกับค่าตัวที่ต่างกันประมาณ สามหมื่น บาทนะพี่ๆลองตัดสินใจดูนะครับความแตกต่างประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องคันนี้นิดนึงนะครับเครื่องยนต์เดียวกันเลยนะครับทั้งสองคัน เป็นตัวเครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะฮะเครื่องยนต์เหมือนกันต่างกันที่ออปชั่นนะครับใครที่ซีเรียสเรื่องออปชั่นต้อง อี แอล แล้วแหละแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสอยากได้ประหยัดตังค์นะครับไปตัว E ได้เลย อ่ะมา นี่ผมให้ดูหน้าตาห้องเครื่องนะครับ สวยใสนะฮะ แล้วก็โครงสร้างเดิมแน่นอนผมรับประกันว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอน หากตรวจพบตรวจเจอนะครับ ก็ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้า ไม่มีรอยขยับนะครับ เบ้าโช้คต่างๆ รอยสปอตชัดเจนนะครับ คันหน้าซ้ายคันหน้าขวาทุกอย่างเดิมสนิท คันนี้ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ผมขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปนะพี่นะสำหรับคันนี้นะครับ ออกรถคนเดียวจบ ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องมีคนค้ำมาหาผมได้เลย ขอทำงานมาเกิน หนึ่ง ปีนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะ ผมแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าใครที่อยู่ไม่ไกลมากเดินทางมาได้นะครับ มาหาผมได้เลย หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ส่วนกลางนะครับ แล้วก็บอกว่าขอสายน้องเต้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเรียนสายเองเลยโดยตรงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ Honda Civic FC ทั้งตัว หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับ ผ่อน แปดพันเก้าร้อย กับ อี แอล ที่เป็นตัวท็อปผ่อน เก้าพันห้าร้อย ใครสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ